I got it cheaper from CD Keys.
พวกคุณเคยเบื่อไหมครับ ที่อยากที่จะฟังเพลงบน YouTube แต่ก็มีโฆษณาขึ้นมาคั่นกลางตลอด ซึ่งผมเข้าใจอารมณ์ครับ บางทีคุณอาจจะอยากมีอารมณ์เศร้าในห้องน้ำของคุณ คุณจึงเปิดเพลง YouTube และหาเพลงวงเคลียร์ฟังสักเพลงหนึ่ง แต่ก็
Boneka Ambalabu.
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับการฟังเพลงโดยเฉพาะ ขอเพียงแค่คุณมีเงิน แต่ไม่ต้องตกใจครับ เงินที่คุณเสียมันแค่หลักสิบ ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้ว มันเกินกว่านั้นมาก ซึ่งแอปพลิเคชันนั้นครับ นั่นก็คือ Spotify ทำไมจึงต้องเป็น Spotify ใช่ไหมครับหนึ่งเลยนะครับ Spotify เป็นแอปที่ใช้งานได้ง่าย มี interface ที่สามารถเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว ตามที่คุณสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยครับ ปุ่ม Home เป็นรูปบ้าน ปุ่มเพลงที่คุณถูกใจ เป็นรูปหัวใจ เพลงที่คุณตั้งเป็นอัลบั้มเอง จะเป็นรูปที่คุณเลือกเองได้ หรือ Spotify เลือกให้ ข้างล่างเป็นแถบแสดงการเล่น ปุ่ม pause ปุ่มสุ่ม ปุ่มเดินหน้าต่อไป หรือนี่ครับ ปุ่มเลือก device ใช้เลือก device ระหว่างคอมหรือมือถือของคุณสามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ปุ่มคอลัมน์ ถ้าคุณมีเพลงในการเล่นอยู่ มันก็จะขึ้นที่ตรงนี้ แบบนี้เลย และข้อถัดมานะครับ Spotify เป็นหนึ่งในแอปสตรีมมิ่งที่มีเพลงเยอะเป็นอันดับต้นๆ อย่างเช่นว่าผมอยากที่จะฟังไหมไทย คุณก็ search ไหมไทย และคุณก็จะเจอไหมไทย หรือคุณอยากเปลี่ยนอารมณ์ คุณอยากฟัง Tyler The Creator คุณก็ search หรือคุณอยากจะเปลี่ยนอารมณ์ คุณอยากฟังเพลงญี่ปุ่น คุณก็ search อย่างต่อไปนะครับ Spotify มี Live Service ที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างเช่น Made for You ที่จะเป็นอัลบั้มเพลงที่ Spotify จัดสรรมาให้เราเป็น Daily Playlist นั่นเอง อันต่อไปคือฟีเจอร์ที่ผมชอบมากนะครับ นั่นก็คือการทำ playlist ร่วมกับเพื่อนๆ นั่นเอง ซึ่ง playlist อันนี้นะครับ ชื่อ playlist ว่ากูปรับอารมณ์แทบไม่ทัน ตามชื่อ playlist เลยครับ เราใส่ทุกเพลงที่หาเจอมาใส่รวมกันเป็นฟีเจอร์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เป็นอันที่หลายคนรอ นั่นก็คือการ Spotify Wrapped นั่นเอง Spotify Wrapped นะครับ คือ Spotify จะทำการรวบรวมข้อมูลทั้งปีของผู้ใช้ และมาสรุปกันที่ท้ายปี เป็นการ analysis เวลาเอาไปขิงเพื่อน และทำให้รู้ว่าเรานั้นชอบใส่หูฟังขนาดไหน นี่นะครับ ปีแล้วผมฟังไป 78K มาต่อในเรื่องที่คุณไม่อยากรู้ที่สุดกันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือราคานั่นเอง Spotify มีทั้งแบบฟรีและเสียเงิน แบบฟรีคุณจะโดนโฆษณาครับผม แต่แบบเสียเงินนี่นะครับ แบบเสียเงินจะมีอยู่ทั้งหมด 5 แพ็กเกจด้วยกัน มีมินิที่เป็นจ่าย 26 บาท นาน 1 สัปดาห์ มี Individual เป็นแบบเดี่ยว พรีเมียม 1 บัญชี 139 บาท เป็นแบบ Student 72 บาทต่อเดือน มีแค่ข้อแม้ว่าคุณต้องเป็นนักศึกษา แบบ Family ใช้ได้สูงสุด 6 บัญชีในราคา 219 บาท และ Duo 189 บาท ใช้ได้ 2 บัญชีอ้อแล้วก็เกือบลืมไปนะครับ Spotify มี Podcast ด้วยเหมือนกัน Podcast มีหลายรูปแบบ จากฟังก่อนนอน ฟังความบันเทิง อย่างเช่นผมนะครับ ผมฟังเรื่องผีครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเบื้องต้นของ Spotify ขอให้มีความสุขในโลกแห่งเสียงเพลง โดยไม่มีโฆษณาคั่น ขอบคุณครับ
Another one day in the night, let me paint the view, colored now with my life. For every moment shared with you, not out in the day, but never fully gone.